สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุเมโทรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปปีใหม่เนาะยังไงก็สวัสดีปีใหม่นะคะ พี่ๆที่ติดตามช่องสายป่านอยู่นะคะ ปีหน้าขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคันข้างๆป่านนี้กันเลยนะคะเป็น
Okay.
MU-X Active นะคะ 1.9 สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,174,000 บาทนะคะ เช่นเคยค่ะ สีขาวมุกบวกเพิ่มอีก 12,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลย คันนี้นะคะ แต่งสาย clean โทนบรอนซ์เงินตัดดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกเลยนะคะ น้องมาพร้อมสเกิร์ตหน้านะคะ CARTO CM3 ค่ะ คันนี้ใส่ไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ น้องเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็ก X Series นะคะ สีดำนะคะ ล้อเดิมจะเป็นขอบ 17 นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 รัดมาด้วยยาง Bridgestone นะคะ เป็นยางเดิมนะ ตัวนี้ 265/60 R18 ค่ะสำหรับตัวกระจกนะคะ คันนี้ลูกค้า request เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ว่าตัวไฟเลี้ยวเดิมก็ยังคงมีอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ได้อุดเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหลังต่อเลยค่ะ ค่ะสำหรับอย่างแรกเลยไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นคาดเอวมีไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบยิงยาวเลยนะคะ จะเป็นทั้งไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกให้ในตัวเลยนะคะคันนี้สำหรับ detail ของเขาด้านบนนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำนะคะ มีตัวอักษรอะคริลิกเขียนว่า Emperor ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวถัดมานะคะ จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ ลูกค้า request ติดเซ็นเซอร์ถอยนะคะ ทั้งหมด 2 จุด ตัวสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็น CARTO CM3 นะคะ ตัวท่อจะเป็นท่อกลมนะ ตัวนี้เซนสเกิร์ตของเขาจะขึ้นมาแค่ตรงนี้นะคะ จะไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปเนาะสำหรับพี่ๆที่ไม่ได้ชอบใหญ่จนเกินไปป่านแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตของเขานะคะ จะไม่ได้ไปรบกวนกับการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ เพราะว่าเขาติดอยู่ด้านล่างตัวเซ็นเซอร์นะคะ ถัดมาจะเป็นตัวครอบไฟถอยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงา ครอบให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ มาที่ไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับตัว Active ตัวนี้นะคะ จะไม่ได้มีราวหลังคานะคะ จะมีในรุ่นของตัว Elegant แล้วก็ตัว Ultimate นะคะ แต่คันนี้นะคะ ลูกค้าติดเป็นตัวราวหลังคา เป็นติดหลอกนะคะ พี่ๆไม่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างนะคะสำหรับภายในนะคะ ตัว Active นะคะ เบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้า request เป็นเบาะหนัง Nappa นะคะ สีดำด้ายเทานะคะคันนี้ค่ะ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปด้านหน้ากันเลย ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ปั่นก็รีวิวจบลงไปแล้วนะคะ กับเจ้า MU-X Active สีบรอนซ์เงินนะคะ หลักๆ คันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ลูกค้า request ติดตัวชุดสเกิร์ตหน้าหลังนะคะ ตัวคาดเอวมีไฟเพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวราวหลังคา มีออปชันที่เสริมการใช้งานอย่างเช่นพวกเบาะหนังหรือกระจกพับไฟฟ้านะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถกระบะหรือว่ารถ PPV สำหรับครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ สามารถติดต่อสอบถามป่านได้ที่contact ด้านบนเลยนะคะ ยังไงวันนี้ป่านขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ